สาวก Toyota Altis ต้องดูคลิปนี้นะคะพี่ๆ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport Option นะคะพี่ๆบอกเลย Option ภายในโคตรสวยภายนอกยังฉ่ำขนาดนี้ภายในไม่สวยได้ไงอ่ะบอกเลยพี่ๆตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่ๆพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรุ้งนะคะ ในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะพี่ๆวันนี้รุ้งจะพามาชมอัลติสสีขาวมุกแบบนี้เลยนะพี่บอกเลยว่าสวยมากจริงๆ ป้ายทะเบียนก็สวยนะจริงๆแปดห้าแปดเจ็ดเออ หลุดจองมาด้วยนะพี่ๆบอกเลยต้องรีบแหละคุณพี่ต้องรีบแล้วนะเออครึ่งชั่วโมงนี้ต้องหมดแล้วนะรอเล่นอ่ะวันนี้นะคะพี่ๆค่ะเราจะพามาชมน้อง Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport นะคะพี่ Option ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวยตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่ๆขาบอกเลยราคาโคตรดี ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะพี่ๆรถสีขาวมุกสวยๆแบบนี้พี่อดใจไหวเหรอ เออ อดใจไหวเหรอพี่ๆคะอ่ะวันนี้นะคะรุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกและภายในเลยอ่ะบอกเลยว่าฟังก์ชันครบแบบนี้พี่แป๊บเดียวก็ออก แป๊บเดียวก็ออก บอกเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะพี่ๆอยู่เสรีไทยนะคะ พี่แยกหนึ่งเขตมีนบุรีนะคะ พี่ๆค่ะกรุงเทพมหานครพี่ๆคนไหนสนใจรถรุ่นไหนนะคะ พี่มีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยทีเดียวนะคะ พี่บอกเลยพี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อนะคะ มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ก็ได้นะคะพี่ๆบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะพี่เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะพี่หรือว่าจะปักหมุดมาที่เพชรยนต์ก็ได้อ่าขอพบเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ พี่รุ้งนะคะ พี่รอเรือไม่โทสระอุงองูเออ อ่ะเดี๋ยวเราพามาชมฟังก์ชันด้านนอกก่อนบอกเลยว่าโคตรสปอร์ตคุณพี่ภายในดูโคตรโคตรแบบ luxu เอออ่ะภายในสีดำสวยๆเลยนะอ่ะเรามาชมกันที่ไฟหน้าก่อนดีกว่า ไฟหน้าคุณพี่ได้ไฟหน้ายาวๆแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะพี่มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง บอกเลยว่าฟังก์ชันครบ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้คุณพี่อดใจไหวไหมล่ะ อดใจไม่ไหวนะอ่ะแล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดแบบนี้สองเส้นสวยๆเลยนะ บอกเลยว่าดูโคตรสปอร์ต ดูโคตรสปอร์ต ท่านไหนชอบรถสีขาวภายในสีดำนะพี่บอกเลยสวยมากจริงอ่ะเรามาชมกันที่นี่นิดหนึ่ง เอ่อกันชนคุณพี่ กันชนคุณพี่ได้เป็นกันชนสีดำเงาแบบนี้เลยนะพี่สวยมาก สวยมากจริงๆ ป้ายทะเบียนบอกเลยว่าโคตรจึ้งป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะพี่พี่แปดห้าแปดเจ็ดเออ ไม่กี่วันก็ออกแล้วออปชั่นแบบนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มพี่โคตรคุ้มจริงๆนะพี่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ที่ยังสวยมาก สวยมากจริงๆอ่ะเรามาดูกันที่ล้อนิดนึงพี่ เรามาดูกันที่ตรงล้อนิดนึง ล้อคุณพี่จะได้เป็นล้ออลลอยทูโทสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ พี่ดำผสมสีเออเงาสีเงินแบบนี้นะพี่บอกเลยว่าสวยมากดูสปอร์ตมากจริงๆนะคะพี่ๆค่ะรถน่ะคือสวยมากจริงๆ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ยางปีใหม่มากดิสเบรกคุณพี่ได้เป็นดิสเบรกหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่บอกเลยว่าขนาดล้อยังจึ้งขนาดนี้ภายในจะขนาดไหนอ่ากระจกคุณพี่ได้เป็นกระจกไฟฟ้าสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ พี่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่มือจับคุณพี่ได้เป็นมือจับสีขาวมุกตามสีรถเลย แล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดให้มีความ luxu มากขึ้นด้วยอ่าเราไปชมกันที่ด้านในนิดนึงคุณพี่โอ้โหพี่บอกเลยด้านในโคตรจึ้ง ด้านในโคตรจึ้งเลย ด้านในมาโซนโทนแบบ black black เลยนะพี่บอกเลยความสปอร์ตมาเต็ม ความสปอร์ตมาเต็ม เบาะคุณพี่จะได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเบาะหนังสีดำแบบนี้ค่ะโคตรยากเลยอ่ะคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าพี่จะได้กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ พี่คอนโซลหน้าแบบกว้างๆมีแอร์วงกลมแบบนี้พี่บอกเลยว่าโคตรเย็น โคตรเย็นจริงๆ มีที่เอ่อมีช่องเก็บของให้เรียบร้อยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่แล้วก็มีที่พักเท้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะมามาชมกันที่ประตูด้านข้างนิดนึงคุณพี่มีที่เปิดปิดกระจกนะคะ พี่ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยอ่าด้านในดูโคตรสปอร์ตเรามาชมกันที่ด้านหลังนิดนึงคุณพี่ ด้านหลังคนนั่งโอ้โหพี่หรูไม่แพ้กันพี่ออปชั่นโคตรเยอะออปชั่นโคตรเยอะจริงๆ บอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะพี่ๆอ่ะคุณพี่จะได้นี่ด้วยด้านหลังนะคะ เป็นที่เสียบสาย ยู เอส บี ด้านหลังแบบนี้เลยนะพี่ๆบอกเลยได้ไปถึงสองอันเลยอืมพี่มันหรูมากอ่านี่สำหรับรถผู้บริหารเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยนะ มีกระเป๋าจิงเออเป็นกระเป๋าจิงโจ้เนาะเขาเรียกกันอย่างนี้คุณพี่กระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งอันเลยอ่ะมาดูกันที่ด้านละด้านหลังนิดนึง ด้านหลังได้เป็นที่วางแก้วน้ำด้วยนะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นที่ใส่ของเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆอ่ะเรามาชมกันที่ด้านหลังนิดนึงคุณพี่ ด้านหลังรถคือสวยมาก บอกเลยคันนี้ดูยังไงก็สปอร์ตนะพี่ บอกเลยความสวยเขาอะกริบจริง กริบจริงและความ luxu ความสปอร์ตมาเต็ม บอกเลยราคานี้โคตรเบาอะเอออ่ะเรามาดูที่ไฟท้ายนิดนึง ไฟท้ายคุณพี่จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เรียงเส้นสวยๆเลยนะ พี่บอกเลยว่าสวยจริง ดูทุกอย่างสวยๆเลยนะพี่ๆอ่ะเรามาเปิดด้านหลังกันนิดนึงโอ้โหโหด้านหลังโคตรกว้างพี่ บอกเลยคันนี้หลุดจองนะพี่หลุดจองได้ไงไม่รู้เพราะโคตรสวยอ่ะมาดูยางอะไหล่นิดนึงคุณพี่ ยางอะไหล่คุณพี่ได้ยางอะไหล่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ทุกอย่างนะคะพี่อืมแล้วดูความกว้าง กว้างมากจริงๆนะพี่ๆดูอ่ะบอกเลยโคตรสปอร์ตรถคันนี้โคตรสวยใครพลาดเนี่ย ต้องต้องคิดหนักแล้ว เอออ่ะ มีไฟเบรกด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยอ่าเรามาดูอีกด้านหนึ่งประตูอีกด้านหนึ่งขอบอะไรเหลี่ยมยังอยู่ครบนะพี่ไม่มีบุบทั้งสิ้นอ่ะมาดูกันที่ด้านในด้านข้างด้านหลังนิดนึงนี่ ได้เหมือนฝั่งนู้นเลย มีความแบบคุมโทนเวอร์นะคะพี่ๆบอกเลยสภาพสวยมากนี่รถปี สองพันสิบแปด นะคะอ่ะเราไปชมกันที่ฝั่งคนขับนิดนึงคุณพี่ โอ้โหพี่ฝั่งคนขับกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่บอกเลยออปชั่นโคตรเยอะออปชั่นโคตรเยอะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะพี่ๆคะเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนุ่มๆเลยอ่ะเรามาชมกันที่ออปชั่นด้านข้างนิดนึงออปชั่นเป็นปุ่ม Traction Control นะพี่ๆเป็นกระจกออโต้หนึ่งบานนะพี่แล้วก็ควบคุมกระจกได้สี่ทิศทางเลยอ่ะมาที่นี่มีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แล้วก็นี่ เอ่อกระจกมองข้างเปิดปิดไฟฟ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะพี่แล้วก็นี่เลย ที่นั่งคนขับ พี่ๆที่นั่งคนขับขยับได้แบบไฟฟ้าเลยนะคะพี่ๆอ่ะมาดูที่นี่นิดนึง ขออภัยนี่คุณพี่ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ พวงมาลัยพวงมาลัยคุณพี่จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่บอกเลยเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะพี่แล้วดูโทรเข้าโทรออกได้ด้วยอ่า มาดูที่แอร์นิดนึงคุณพี่แอร์คุณพี่ได้เป็นอัตโนมัตินะคะพี่บอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็มีหน้าจอแยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี่ขาใส่ ซี ดี ได้เนาะเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยอ่ะมาดูที่นี่นิดนึงเกียร์คุณพี่ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่สีดำเงาแบบนี้เลยเป็นขั้นบันไดสวยๆเลยนะพี่พี่ขานี่ และดู เกียร์หุ้มหนังแบบเออเบรกมือขออภัยเบรกมือหุ้มหนังแบบนี้สวยๆเลยนะคะพี่แล้วก็นี่นะคะมีช่องเก็บของใหญ่ๆให้ด้วยอ่า พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะพี่ติดต่อรุ้งได้เลยที่รุ้งเพชรยนต์นะคะพี่บอกเลย โหฟังก์ชันครบๆแบบนี้สวยจริงๆนะคะพี่ๆอ่ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะพี่เจ้า Toyota Altis นะคะพี่ หนึ่งจุดแปด E อี เอ็กซ์ เอ่อ E Sport ขออภัย หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะพี่สีขาวมุกแบบนี้นะคะพี่สนใจติดต่อได้ที่รุ้งเพชรยนต์นะคะพี่หรือว่าจะมาที่บริษัทก็ได้บริษัทอยู่ที่เอ่อบริษัทเพชรยนต์อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะพี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า ก็ได้นะคะมาขอพบเซลล์ลุงได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะวันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะกับเจ้าอันติสตัวนี้นะคะพี่แล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ